สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับเข้ามาพบกับช่อง Kaemsai Channel นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะแก้มเนี่ยจะมาสอนทุกคนปรับความชัดใน InShot และ am นะคะ คือเวลาที่แก้มตัดต่อคลิปลงบน YouTube นะคะ แก้มก็จะชอบใส่ความชัดใน InShot เข้าไปเนาะ ภาพที่ได้มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนมาถามว่าทำโทนยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแก้มเนี่ยไม่ได้ใช้โทนนะ แก้มแค่ปรับความชัดเฉยๆ ส่วนความชัดใน am นะคะ แก้มก็เห็นคนทำมาเยอะแล้ว แต่มีบางคนนะคะที่ยังไม่รู้นะคะ แก้มก็เลยจะมาสอนรวมไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสอนใน InShot อย่างเดียวเนี่ย คลิปมันจะสั้นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าการปรับความชัดใน am และ InShot เนี่ยมันจะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เริ่มจาก InShot ก่อนนะ ให้ทุกคนกดเข้าแอป InShot ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกรูปภาพหรือวิดีโอขึ้นมาหนึ่งภาพค่ะ สมมติว่าแก้มเนี่ยอยากได้คลิปนี้มาปรับความชัดนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกคลิปนี้เข้ามาเลย หลังจากนั้นกดไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ กดปรับ เลื่อนไปหาคำว่าความชัดค่ะ หลังจากนั้นปรับให้สุดเลยค่ะ ภาพมันก็จะแตกต่างจากตอนแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะ อันนี้คือยังไม่ใส่ความชัดนะคะ ส่วนอันนี้คืออันที่ใส่ความชัดแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แนะนำว่าเวลาบันทึกเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น สี่เค นะคะ ความชัดระดับ สี่เค มันจะได้ชัดมากๆ ต่อไปจะเป็นการปรับความคมชัดใน am นะคะ กดเข้าไปที่แอป am เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ เลือกขนาดตามต้องการแล้วกดแล้วกดสร้างโปรเจกต์ได้เลยค่ะ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดแบบติดๆขัดๆมาก หลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกคลิปหรือวิดีโอเช่นเคยครับ ก็แก้มจะเอารูปนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่รูป กดไปที่ตรงภาพ layer ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำซ้ำหนึ่ง layer หลังจากนั้นนะคะ จิ้มไปที่รูปภาพเหมือนเดิม แล้วก็กดการผสมสีและความทึบแสง กดมืดลง กดคูณ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ layer เหมือนเดิมค่ะ กดทำซ้ำหนึ่ง layer แล้วให้ทุกคนกดไปที่เดิมเลยค่ะ การผสมสีและความทึบแสงนะคะ หลังจากนั้นกดไปที่ส่วนต่าง กดหาร กดเอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลือกเบลอแบบ Gaussian นี่นะคะก็จะได้แล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะ คือมันจะเป็นแบบว่าละมุนนิดๆนะคะ หรือว่าทุกคนเนี่ยจะปรับก็ได้นะ อยากได้ประมาณไหนก็ปรับได้เลยนี่ ปรับตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้เอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนทำภาพชัดใน InShot และ am นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แก้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ